สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ครูนุชก็มีคลิปวิดีโอการสอนออนไลน์มาเพิ่มเติมให้นะคะ คือเมื่อวานนะคะ ครูเริ่มบทที่สี่นะคะ อันนี้ก็อยู่ในบทที่สี่เช่นเดียวกันนะคะ เรามาต่อจากเมื่อวานกันเลยนะคะ วันนี้ หรือว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอัตราส่วนนะคะ อัตราส่วนนะคะที่นักเรียน ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ที่นักเรียนได้ยินบ่อยๆ เช่น ราคาไก่ไข่ นะคะ ราคาปากกา ราคาสมุด การปรุงอาหาร การเสียภาษี ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอัตราส่วนและร้อยละหมดนะคะ แผนภูมิข้อสรุปการเขียนอัตราร้อยละนะคะ อัตราส่วน A ต่อ B นะคะ เขียนแทนด้วย A ต่อ B และหรือ ส่วน เศษ A ส่วน B นั่นเองนะคะ เรียก A ว่าจำนวนแรกหรือจำนวนที่หนึ่ง เรียก B ว่าจำนวนหลังหรือจำนวนที่สองนะคะ ต่อมาเป็นแผนภูมิสรุปความหมายนะคะของอัตราส่วน อัตราส่วนแต่ละอัตราส่วนเป็นการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวน หรือปริมาณสองปริมาณนะคะ เช่นน้ำหนัก ความสูง ความกว้าง ความยาวพื้นที่จำนวนสิ่งของจำนวนคนหรืออื่นๆที่ต้องการมาเปรียบเทียบกันนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนนะคะดูบัตรภาพนะคะ มีทั้ง หนังสือนะคะ โทรศัพท์แล้วก็รถยนต์นะคะ ดูบัตรภาพแล้วนักเรียน ตอบคำถามนะคะ เป็นอัตราส่วนนะคะ ในภาพเนี่ยมีจำนวนหนังสือสองเล่มนะคะ มีจำนวนรถยนต์เจ็ดคัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ และก็มีจำนวนโทรศัพท์มือถือ มือถือนะคะ อันนี้มือถือนะคะ คือเอามือนั้นถือนะคะ เป็นห้าเครื่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ถ้าเราจะเอา ภาพนี้นะคะ มาเขียนเป็นอัตราส่วนนะคะ ก็จะได้เป็นอันที่หนึ่ง จำนวนหนังสือต่อจำนวนรถยนต์ จำนวนหนังสือเป็นสอง จำนวนรถยนต์เป็นเจ็ด ก็จะได้คำตอบคือสองต่อเจ็ดนะคะ จำนวนรถยนต์ต่อจำนวนโทรศัพท์ จำนวนรถยนต์เจ็ด จำนวนโทรศัพท์ห้า ก็จะเป็นเจ็ดต่อห้านะคะ จำนวนโทรศัพท์ต่อจำนวนหนังสือก็จะเป็นห้าต่อสองนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อความ มีข้อความอยู่ข้อความหนึ่งอ่ะคุณนุชยกตัวอย่างนะคะ โต๊ะครูกว้างแปดสิบเซนติเมตร ยาว หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตรนะคะ เขียนอัตราส่วน แปดสิบ เซนติเมตร ต่อ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตร หรือ แปดสิบ ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ต่อ หนึ่งจุดสองศูนย์ นั่นเองเป็นข้อความมาและให้เราเขียนเป็นอัตราส่วนนะคะ มีตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนมาดู อันนี้เป็นการพิจารณา แสดงข้อความเช่นเดียวกัน ก็คือไอศครีมราคาคนละ ห้า บาท ให้นักเรียนตอบคำถามข้อที่หนึ่ง อัตราส่วนแสดงจำนวนไอศครีมเป็นโคนต่อเงิน ต่อจำนวนเงินเป็นบาทนะคะ ก็คือ หนึ่งต่อห้า ก็คือ หนึ่ง อันต่อ ห้า บาทนะคะสอง นักเรียนซื้อไอศครีมหนึ่งโคนต้องจ่ายเงินกี่บาทก็คือ ห้า บาทนั่นเอง สาม ถ้านักเรียนซื้อ สาม โคนจะต้อง จ่ายเงินกี่บาทก็คือ สิบห้า บาท เพราะว่าโคนละ ห้า คูณ สาม เป็น สิบห้า นะคะ สอง สี่ ถ้านักเรียนจ่ายเงิน ยี่สิบ บาทจะได้โคน สี่ โคนนะคะ ห้า ถ้านักเรียนซื้อไอศครีม แปด โคนจะต้องจ่ายเงิน สี่สิบ บาทนั่นเองนะคะ นะคะ แผ่นต่อไปก็ยังอยู่ในเรื่องไอศครีมอันนี้นะคะนักเรียน อ่า อันนี้ ครูนุชทำตารางมาให้ดูนะคะ เพื่อเปรียบเทียบว่าถ้าเราซื้อไอศครีมจำนวน หนึ่ง โคน สอง โคน สาม โคน สี่ โคน ถึง สิบ โคน ราคาที่เราจะต้องจ่ายมีอยู่เท่าไหร่คือตารางข้างล่างนะคะ ที่เป็นในช่องราคาบาทนะคะ ทีนี้เรามาดูว่านะคะ ข้อที่หนึ่งก็ถามว่าจำนวนที่หนึ่งของอัตราส่วนคือจำนวนใดบ้าง จำนวนแรกก็คือจำนวน ข้างบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึง สิบ นะคะ อันที่สอง ข้อที่สอง จำนวนที่หนึ่งของแต่ละอัตราส่วนมีจำนวนใดเป็นตัวประกอบก็คือหนึ่ง นะคะ จำนวนที่สองของแต่ละอัตราส่วนคือจำนวนใดบ้าง ก็คือเป็นแถวที่สองที่เป็นราคาเงินนะคะ จำนวนเงิน ข้อที่สี่ จำนวนที่สองของแต่ละส่วนมีจำนวนใดเป็นตัวประกอบก็คือห้า นะคะ เพราะว่า ราคา ห้า บาท อันนี้หนึ่ง หนึ่งอัน หนึ่งโคนนะคะ ห้า นักเรียนสังเกตได้หรือไม่ว่าอัตราส่วนที่เท่ากันชุดนี้มีความเกี่ยวข้องกับอัตราส่วน หนึ่งต่อห้า อย่างไร อ่ะ นักเรียนมาดูกัน อัตราส่วนที่เท่ากันชุดนี้เกิดจากการคูณของแต่ละจำนวนนะคะ อัตรา หนึ่งต่อห้า ด้วยจำนวนเดียวกัน โดยมีจำนวนนั้นไม่เท่ากับศูนย์นั่นเอง อ่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็นการสรุปนะคะ การบทสรุปของอัตราส่วนนะคะ บทบทสรุปบทเรียนอัตราส่วนเป็นการเปรียบเทียบ ปริมาณที่ที่สนใจด้านใดด้านหนึ่ง หรืออะไรก็ได้ที่นักเรียนสนใจนะคะ แล้วเขียนมาในรูปของเศษส่วนก็คือเศษ A ส่วน B หรืออัตราส่วน A ต่อ B นะคะ เมื่อ A หรือ B แทนปริมาณใดๆ เรียก A ว่าเป็นจำนวนแรกหรือจำนวนที่หนึ่ง หรือเรียก B ว่าเป็นจำนวนหลังหรือจำนวนที่สอง ต่อมาอัตราส่วนหมายถึงการเปรียบเทียบปริมาณสิ่งของนั้นตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไป ถ้าเราจะเปรียบเทียบได้เราเปรียบเทียบคำว่าเปรียบเทียบมีแค่สิ่งเดียวเปรียบเทียบไม่ได้นะคะนักเรียน เพราะว่าเพราะว่าเราไม่รู้จะเปรียบกับอะไรถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบก็ต้องมีทั้งตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปนะคะ สามารถเขียนแทนอัตราและเขียนแทนการเปรียบเทียบได้โดยใช้ชั้นโดยใช้สัญลักษณ์อันนี้เดี๋ยวครูจะวงให้ดู นะเป็น เวลาที่นักเรียนดูคลิปนักเรียนจะได้ดูออกอ่าโดยใช้สัญลักษณ์อันนี้นะคะ อ่าอ่านอ่านตัวนี้นี่ที่มีจุดสองจุดเขาเรียกว่าต่อเช่นสามต่อสี่หรือเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้เศษสามส่วนสี่นั่นเอง ส่วนอีกอันนึงนะคะอีกข้อหนึ่งการเขียนอัตราส่วนเปรียบเทียบเป็นการเปรียบเทียบสิ่งของอย่างเดียวกันแต่ใช้หน่วยต่างกันนะคะ จะต้องเขียนหน่วยกำกับไว้แต่ถ้าไม่เขียนหน่วยกำกับไว้ให้เปลี่ยนหน่วยเป็นหน่วยเดียวกันอ่า เรื่องนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะเรื่องอัตราส่วนค่ะ